กลุ่มตกหล่น กลุ่มที่โดนตัดสิทธิ์ เตรียมตัวให้พร้อมลงทะเบียนคนละครึ่งพลัสเฟสสอง เดือนธันวาคมนี้
สวัสดีนะคะ มาพบกันอีกแล้วกับพี่ข้าวเล่าเรื่องเล่าข่าว วันนี้โครงการคนละครึ่งพลัสเฟสสอง อัปเดตมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมก่อนที่ท่านจะรับชมฝากกดติดตามกดแชร์กดไลค์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องทำคลิป ต่อๆไปด้วยนะคะ เรามาเข้าเรื่องโครงการคนละครึ่งพลัสเฟสสองกันเลยค่ะ ซึ่งมีความคืบหน้าดังนี้นะคะ ซึ่งท่านนายกรัฐมนตรียืนยันแน่นอนค่ะว่า โครงการคนละครึ่งพลัสเฟสสองเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจมีแน่นอนค่ะ มีการพูดถึงวงเงิน สี่พัน บาทต่อคนสำหรับกลุ่มเป้าหมาย ผู้ที่ตกหล่นและก็ผู้ที่ ไม่ทันได้ใช้สิทธิ์นะคะ ก็จะได้เป็นคนลงทะเบียนเป็นอันดับแรกเลยนะคะทุกคน สำหรับกลุ่มผู้ที่ตกหล่นลงทะเบียน ครั้งเฟสแรกไม่ทันหรือคนที่ถูกตัดสิทธิ์เนื่องจากไม่ได้ใช้จ่ายครั้งแรกภายในเวลาที่กำหนด ก็จะได้รับสิทธิ์ลงทะเบียนเป็นอันดับแรกนะคะทุกคน ส่วนผู้ที่เคยได้รับสิทธิ์ในเฟสแรกก็มีโอกาสเข้าร่วมได้ต่อ แต่คาดว่าจะได้รับวงเงินน้อยกว่านะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องรอมติประชุมครม.ของรัฐบาลอีก ว่าจะเป็นแบบไหน เรารอกระทรวงการคลังอยู่ว่าจะสรุปรายละเอียดทั้งหมดเป็นแบบไหนนะคะ ซึ่งจะพิจารณาภายในเดือนธันวาคมนี้ ซึ่งคาดว่าจะได้ลงทะเบียน ประมาณเดือนธันวาคมและก็เริ่มใช้สิทธิ์ได้ในเดือนมกราคม แต่บางข่าวก็บอกว่าได้ สี่พัน เท่ากันไม่เป็นการน้อยหน้ากันนะคะ ยังไงเราก็ติดตามข่าวคราวไปเรื่อยๆนะคะทุกคน ซึ่งสรุปว่าโครงการนี้กำลังอยู่ในขั้นตอนเตรียมการโดยเน้นให้สิทธิ์กลุ่มที่ยังไม่เคยได้รับความช่วยเหลืออย่างเต็มที่ก่อนนะคะ ส่วนวงเงินและวันที่แน่นอนต้องรอประกาศอย่างเป็นทางการจากกระทรวงการคลังอีกครั้งนะคะ ยังไงก็คอยติดตาม ช่องของเราไว้เรื่อยๆนะคะ ซึ่งทางช่องเราก็จะรายงานอัปเดตมาให้ท่านได้รับชมรับฟังกันในคลิปต่อไปนะคะ เราก็จะคอยติดตามข่าวสารข่าวคราวความเคลื่อนไหวให้ท่านได้รับชมรับฟังกันค่ะ
ชมรับฟังกันค่ะ
ยังไงก็รอทางกระทรวงการคลังออกมายืนยันอีกครั้งหนึ่งก็แล้วกันนะคะทุกคนทางช่องก็จะรีบรายงานข่าวให้ท่านผู้ชมได้รับชม กันนะคะ ท้ายคลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพจิตสุขภาพใจที่แข็งแรงนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ